เคยสงสัยกันไหมครับว่า แค่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นไกลคนละซีกโลกเนี่ย มันจะส่งผลกระทบมหาศาลจนเปลี่ยนโฉมหน้าบริษัทบริษัทหนึ่งไปเลยได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Energy Fuels กันครับ ที่เขาบอกว่าพลิกเกมจากวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญจริง ๆ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากเรื่องที่น่าทึ่งมาก จู่ๆหุ้นของบริษัทเหมืองแร่ในอเมริกาที่ชื่อว่า Energy Fuels เนี่ยมันก็พุ่งพรวดพุ่งแบบทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ บวกไป เก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ย้ำว่าแค่วันเดียวนะครับ ราคาหุ้นของ Energy Fuels พุ่งขึ้นไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขขนาดนี้เนี่ย มันมากพอที่จะทำให้คนทั้งตลาด ต้องหันมามองเลยว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด โอเค เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันใน สี่ ประเด็นหลักๆ นี้เลยครับ เริ่มจากประเด็นแรกกันก่อนเลย อะไรคือจุดชนวนที่ทำให้หุ้นพุ่งขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้หุ้นมันพุ่งได้ขนาดนั้น คือต้องบอกว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ใต้ดินนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไปขุดเจอแร่แหล่งใหม่หรืออะไรแบบนั้นเลย แต่ต้นตอของเรื่องนี้เนี่ยมาจากการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกิดขึ้น โอ้โห ไกลออกไปคนละซีกโลกเลยครับ ใช่แล้วครับ เรื่องมันมาจากประเทศจีน จีนที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาดแร่ธาตุสำคัญของโลกนี่แหละครับ จู่ๆเขาก็ประกาศออกมาเลย ว่าจะจำกัดการส่งออกแร่หายาก หรือที่เรียกว่า rare earth elements รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องให้มันเข้มงวดมากขึ้น แล้วถ้าจะให้เห็นภาพว่าจีนเนี่ยใหญ่ขนาดไหน คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นรายใหญ่นะครับ แต่เรียกว่าแทบจะผูกขาดตลาดนี้ไปแล้ว ลองดูตัวเลขสิครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการแปรรูปแร่หายากทั่วทั้งโลกเนี่ยอยู่ในมือของจีนคนเดียวเลย และพอจีนทำแบบนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ ราคาแร่หายากที่ไม่ได้มาจากจีนก็พุ่งกระฉูดเลย อย่างในยุโรปเนี่ยนะคะ ผู้ซื้อยอมจ่ายแพงกว่าถึง สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาจีนไงครับ นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่เนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน ทีนี้แหละครับพอเกิดสุญญากาศแบบนี้ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นโอกาสทอง โอกาสมหาศาลเลย ให้กับผู้ผลิตในประเทศอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีบริษัทหนึ่งครับ ที่พร้อมจะกระโดดเข้ามาในเกมนี้ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของตัวเองครั้งใหญ่เลย และบริษัทนั้นก็คือ Energy Fuels นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเขาเลย เขามองเห็นช่องว่างตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ตัดสินใจปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ทันที แผนของเขาก็คือจะเปลี่ยนโรงแต่งแร่ Uranium ที่มีอยู่เดิม ให้กลายเป็น hub เป็นศูนย์กลางของแร่ธาตุสำคัญแห่งใหม่ไปเลย ต้องบอกว่าโรงงาน White Mesa Mill ของเขาเนี่ย มันไม่ใช่โรงงานธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือโรงแต่งแร่ Uranium แบบดั้งเดิม แห่งเดียวในสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศ ที่ยังได้รับใบอนุญาตแล้วก็เปิดดำเนินการอยู่ พูดง่ายๆคือเป็นสินทรัพย์ที่โคตรจะสำคัญเลย และตอนนี้เขากำลังจะยกเครื่องมันใหม่หมดเลยครับ เพื่อให้มันสามารถแปรรูปได้ทั้ง Uranium แร่หายากจากทรายโมนาไซต์แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเรเดียมสำหรับใช้ทางการแพทย์ด้วย แต่ว่าการมีเทคโนโลยีล้ำๆอย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับ อีกส่วนที่สำคัญมากๆในกลยุทธ์ของเขาก็คือสิ่งที่เรียกว่าใบอนุญาตทางสังคม หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นกับคนในพื้นที่นั่นแหละครับ อย่างเช่นที่เขาไปทำข้อตกลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวกับชนเผ่านาวาโฮ เรื่องการขนส่ง Uranium ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมมากแค่ไหน เอาล่ะ ตอนนี้มีโรงงานสุดไฮเทคแล้ว แล้วไม่ต่อ เรื่องมันจะไปต่อยังไง เพราะว่าโรงงานจะดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีวัตถุดิบมาป้อนให้มันทำงานอย่างต่อเนื่อง และนี่คือจุดที่ Energy Fuels ต้องเริ่มภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจระดับโลกเลยครับ นั่นก็คือการออกไปตามหาแหล่งวัตถุดิบมาป้อนโรงงานของตัวเอง ซึ่งเขาไม่ได้ไปแค่ที่เดียวนะครับ แต่กระจายไปหาโครงการใน สาม ทวีปทั่วโลกเลย โดยแต่ละที่ก็มีความเสี่ยงแตกต่างกันไป แล้วจะเห็นเลยว่าเขากระจายความเสี่ยงได้น่าสนใจมาก มีทั้งการเดิมพันที่ค่อนข้างปลอดภัยในออสเตรเลีย มีโปรเจกต์ที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่บราซิล แต่ที่เรียกว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของบริษัท ก็คือโครงการโทลิอาราที่มาดากัสการ์นี่แหละครับ ที่นี่เนี่ยมีศักยภาพสูงปรี๊ดเลย แต่ก็แลกมากับความเสี่ยงเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองที่สูงลิ่วเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ คิดว่าเขาจะหยุดแค่แร่ Uranium กับแร่หายากหรอครับ ไม่ใช่เลย Energy Fuels มองไปไกลกว่านั้นอีก ไกลมากๆ เขากำลังจะกระโดดเข้าไปเดิมพันครั้งใหญ่กับธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่แบบคนละเรื่องกันเลย นั่นก็คือเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงครับ คือเขาไม่ได้จะไปผลิตยาเองนะคะ แต่กำลังลงทุนในเทคโนโลยีการรักษามะเร็งที่เรียกว่า Targeted Alpha Therapy หรือ ที เอ ที อธิบายง่ายๆ มันเหมือนกับการส่งขีปนาวุธนำวิถีขนาดจิ๋วเข้าไปในร่างกายเลยครับ เป้าหมายของมันคือพุ่งเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งแบบตรงเป๊ะๆ โดยไม่ไปยุ่งกับเซลล์ดีๆ ที่อยู่รอบๆเลย ซึ่งนี่เป็นเทคโนโลยีที่วงการแพทย์ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างมากเลยครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือไอโซโทปรังสีทางการแพทย์ที่หายากสุดๆ และมีมูลค่ามหาศาลพวกนี้เนี่ย เขาจะสกัดมันออกมาจากไหนรู้ไหมครับ จากผลพลอยได้ของกระบวนการแต่งแร่ Uranium เดิมนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนของเหลือ เปลี่ยนสิ่งที่เคยถูกมองข้าม ให้กลายเป็นของที่มีมูลค่าทางการแพทย์แบบสุดๆ ไปเลย แต่แน่นอนครับ ไอเดียมันเจ๋ง แต่เส้นทางนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทั้งเรื่องเทคนิค ทั้งเรื่องกฎระเบียบเนี่ย เป็นความท้าทายใหญ่หลวงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่า Energy Fuels มีทั้งลมส่งและลมต้านครับ ลมส่งก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐ ความต้องการ supply chain ที่ไม่ต้องพึ่งพาจีน แล้วก็ราคาแร่ที่สูงขึ้น แต่ลมต้านหรืออุปสรรคก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงทางการเมืองในต่างประเทศ ความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ความท้าทายด้านเทคนิคและการเงินที่รออยู่ข้างหน้า เรื่องราวทั้งหมดของ Energy Fuels เนี่ย มันก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อครับว่า ในสงครามการแย่งชิงทรัพยากรที่สำคัญของโลกยุคใหม่นี้ ท้ายที่สุดแล้วอะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะ จะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด ความกล้าที่จะพลิกโฉมธุรกิจของตัวเอง หรือจะเป็นความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เอ่อผันผวนและคาดเดาไม่ได้อยู่ตลอดเวลากันแน่